ก็วันนี้ มาหาพลายนกแลนะครับ
นะครับขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะครับ
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
เพราะว่ากีดขวางจราจรรถช้างจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ก็งานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รถอีซูซุสีทองนะครับกไก่งองูจังหวัดน่านนะครับ3678 กไก่งองู 3678อีซูซุสีบอลเงินนะครับจังหวัดน่าน
คืองานใหญ่ก็คือ รถเราออกไม่ได้นะครับ ติด รถ ปิกอัพ รถ หลายคันเลยครับ ออกไม่ได้ครับ เลยก็ต้องรออยู่ครับ
ขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ดูครับ
เจ้าของรถนะครับ3ไก่หญิง7417กรุงเทพมหานครนะครับขอความกรุณาขยับรถของท่านนะครับเพราะกีดขวางจราจร
ก็พลายโอเล่
นะครับ
ขึ้นอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าของรถของท่านนะครับมาขยับรถ
สงสัยพลายโอเล่อยากกลับบ้านแรงนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ ทะเบียน3ไก่หญิง
พลายโอเล่ครับ
7417อีซูซุสีขาวนะครับขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลุงน้อย อยากกลับบ้านแรงแล้วครับ
เจ้าของทะเบียนรถบอใบไม้จอจาน
ทำไมรีบแท้
3644 อ่างทอง
ทำไมรีบแท้
บจ3644อ่างทองขอความกรุณาช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับเพราะรถของท่านขวางรถช้างนะครับไม่สามารถออกได้นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับครับเจ้าของทะเบียนรถนหนูกไก่5090ขอนแก่น
ก็ งานใหญ่ครับ ก็พลายโอเล่จะไปก่อนเพื่อนเลยเหรอพลายโอเล่นี่
นหนูกไก่ 5090จังหวัดขอนแก่นขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยขอบคุณมากครับ ครับเพราะว่าตอนนี้รถขบวนช้างนะครับกำลังจะเดินทางกลับ
อ๋อนำด้วยพลายโอเล่นะครับ จะไปก่อนเพื่อนเลยเหรอ
ครับทะเบียนรถนะครับกไก่งองู3678นะครับจังหวัดน่านขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ เมื่อท่านได้ยินเสียงแล้วนะครับให้ท่านนะครับ
ครับผมพลายโอเล่ครับ กลับบ้านครับ
ขยับรถของท่านด่วนด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
นี่คือพลาย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รถช้าง
ชุมพลกับพลายทองเงินนะครับ
นะครับ ได้ยินบนศาลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่า ท่านอยู่จุดไหนตรงไหนหรือว่าหลับอยู่
ก็ ยังไม่ถอยนะครับ
ครับขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมาก
แต่ของเราก็เตรียมพร้อมแล้วครับ
ครับกไก่งองู
อยู่บนรถ
3678จังหวัดน่าน นะครับ ขอความกรุณา
ก็ยังออกไม่ได้ครับเพราะว่ารถติดครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่แห่อยู่นี่นี่อาหารอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ต้นกล้วยต้นอ้อยนี่โอ้เต็มเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับอาหารอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ สภาพ ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์ครับเลี้ยงดีมากเลยนะครับ พี่แก้วกับแม่พังทองคูณครับ นี่ก็ พลายทองเงิน ครับ เอาคุณแม่นิโค สิไปทางไหนละบัดนี่ รอขึ้นรถ
โตว่าเป็นน้ำพอกะแล่นหาหมอง
แล้วโต๊ะบ่มี
โอ้ขึ้นกระโต๊ะ
บ่ขึ้นโต๊ะ
จ้า
โอ้ครับผม
ขึ้นกระตักกระตั้ง
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เอาเลยเอาเลยถอยอีกถอยอีก เดี๋ยวมาดู แม่นิโคขึ้นรถ พ่อพ่อพ่อ พอแล้วพอแล้ว เอากลับไปหา 1 2 3อึ๊บ ขึ้นเลยครับ โอ้1 1 2 3อึ๊บ ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม ยอดสุดยอดครับผมหมานไหมครับหมานปะ
หมานหมานหมาน
เด่นเสย
ครับผม
อันนี้ ขวัญเมือง อ้าวไปเลยครับ พลายยมพลนะครับ กับพลายทองเงิน
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่สีทับไทย อันนี้ของเราครับ เอารอผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวจะเก็บ ไฟเลี้ยวรอเปิ้ลไฟเลี้ยวด้วย ก็วันนี้ มาหาพลายนกแลนะครับ ตกมันไปแห่งานเฉยนะครับ เรา ก็ ช้างตกมันไปแห่งานได้สบายเลยนะครับ โอ้โหถือว่านิสัยดีมากเลยนะครับนี่ ก็ ต้อง มีความระมัดระวังหน่อยนะครับ อี ก็ผมก็ไม่กล้าพูดนะครับ กลัวจะรบกวนนะครับผมก็อยู่ห่างๆนะครับ ถ่ายให้ FC ได้ดู ไม่อยากพูดเยอะนะครับเดี๋ยว จะเป็นคนแปลกมาเดี๋ยวเขาจะ ทำปฏิกิริยาไม่พอใจผมนะครับ เลยอยู่ห่างๆไว้ ไม่ห่างหรอกครับแต่ว่า เป็นช้างตกมันที่นิสัยดีมากเลยนะครับ ยังไปแห่งานได้เต็มแก้มเลย เต้า ไปทางใดอีก ฮะ มาแห่จากไหนครับ อาเจียงนี่กลำอยู่ต่อ โอ้ โอ้อยู่บน อ๋อ ทำไมออกแรงเถอะ โอ้ถือว่านกแลนี่นิสัยดีมากเลยนะครับนี่ นิสัยดีมากเลยขนาดตกมันอาบแก้มยังไปแห่งานได้สบายเลยนะครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ ก็ปฏิกิริยาของช้างของเขาเหมือนเขาจะดีใจนะครับ ดีใจที่ พานกแลมาก็ดีใจก็ ออกตกมันอย่างแรงเลยนะครับ ไปแห่งานได้เฉยเลย ยอดจริงๆครับ อำเภอหยังครับ ฮะอา อู้ ตกมันแรงมากเลยนะครับ ก็ ช้าง15เชือก ยอมรับครับยอมรับเลย ยอมรับนิสัยพี่แกเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับเนี่ย ก็ผมก็ เพิ่งมาถึงเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศรวมๆพอดีผมมาเจอพลายนกแล กลับมาจากแห่งานนะครับเป็นช้างตกมันที่มาแห่งาน ได้นะครับ ก็เลยเก็บ บรรยากาศ ของพลายนกแลมาฝาก FC นะครับตอนจังหวะลงรถพอดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ